กรณ์ ณรงค์เดชวันเกิดปีนี้ถึงกับเสียน้ำตาศรีริต้าโพสต์ขอโทษที่ทำให้ร้องไห้ เป็นปีที่ทำให้ต้องเสียน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดชสามีสุดที่รักของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่นที่ปีนี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดอย่างอบอุ่นในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ล่าสุดศรีริต้าได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวและแคปชั่นแท็กตรงถึงสามีเอาไว้ว่า ขอโทษที่ทำให้พ่อกรณ์ร้องไห้วันเกิดนะคะ ถามว่าวันเกิดอยากทำอะไรก็บอกว่าไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับครอบครัวที่บ้าน ริต้ากวิน เรเน่ ขอจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เป็นของขวัญแทนนะคะ พี่กรณ์มีทุกอย่างด้านวัตถุหมดแล้ว ริต้าขอพรทางใจให้เข้มแข็ง ขอพรให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และสมปรารถนาในทุกอย่างนะคะ รักที่สุด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ เห็นถึงความรักพลังบวกพลังใจที่คอยเติมเต็ม ทำเอาแฟนๆต่างยิ้มและใจฟูไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ